ห่วย บ่มาเบิ่งสองอาทิตย์ว่ามัน
สองอาทิตย์
นั่น โอ้ไม่เงาแล้วเว้ย โอ้
หลายสำเนียงวันนี้
โอ้เห็นไหมก่อน
อืม
อุ้ย
สับอยู่รอเฮียนนี่เด้พี่น้อง
จับบ่แม่นจะไม่เอือตัวเนี่ย
<laughs>
เอา
ฟังทางโรงเรียนก็สับ
เอาตัวในก่อนดอกจังกันเอาตัวนอก
อืม
มันเข้ามาแล้ว
เอาง่ายๆ
โอ้ มีเท่าไหร่เอาให้หมดก็คือพยายามตรงนี้ โอเค เฮ็ดน้ำไม่สม จ้า
เฮ็ดได้ ประมาณสี่สิบถุงสี่สิบขวดแล้วล่ะแต่ว่า อันแจกพี่น้อง ไปหลายแล้ว
ให้ไปพี่น้องไปเรื่อย เฮ็ดไปเรื่อย
จังไห้ไปน้ำเห็ดไปน้ำ ผู้ใดมาหาก็แจก
มาเด้อมายามเฮยนเด้อผู้ใดอยากได้น้ำไม่สม
<laughs> เพิ่นเฒ่าทางใน
เดี๋ยวนะ
เอาไม่สมหลายคักปีเนี่ยสนุกขนาดเลยขนาดแรงๆ พอฝนมามือนั่นล่ะเป็นหูว่า หลายน้องใหม่ ถิ่มออกไปเลย
โอ้อันนี้ไหม
อืม ถ้านอนนี่เผาอะไรตัวนี้
พูดนอนบ่เห็นบ่มาเบิ่งบ่ขึ้นสูงแล้วบ่เอาดอก
อยากเผา สูงเอาบ่
บ่
นี่เด้เถายุ่นหม้อหม้อนี่เด้ ถ้าน้องใหม่งวนนี่เกิดไร
สองอาทิตย์เนาะมันเลยยาว
<laughs> ค่ะเฮ็ดเวียกช่วงนี้ เสียหญ้าหลุมกล้วยแล้วก็เอา น้ำมักเอาฝุ่น ใส่ก็เลยบ่ได้มาสับฟังทางนี้แต่ว่าฟังโรงเรียนสับแล้ว เฮ็ดแล้วมื้อนั้นก็ได้ห้าขวด อันนี้ก็
เมื่อนั้น
มาทางนี้สิได้หลายอยู่ดอกนะมันบ่ได้มาโดนแล้ว แต่อยู่รอเฮียนนี่แหละทางบ่ได้มา เฮ็ดทางพุ่นทางโรงเรียนเฮ็ดเวียกทางโรงเรียนช่วงนี้
มื้อนี้เอาบรรลุนให้เอาเดี๋ยวนี้
เอาเอาเดี๋ยวนี้เลยอีพอ พ่อจ๋าเอาเลยนี่เลย เออซับแม่นก็ไม่เยอะเอ๋ยอยู่ดอก โอ้ยยุงกัดข่อย
โอ้โหตำตำ
เป็นคนที่ยุงมักที่สุดในโลกเลยเลยพี่น้อง
ตำไรกับ ตับตำผล
นอนน่ะมันกำลังขึ้นแต่ว่าให้มันยาวซะก่อน
อืม
มันมันเอาหยากมันอยู่แอบแอบ เดะอันนี้เดะก่อนนี้เดะเอาเก็บใส่ ถังให้เนี่ย หน่องามขนาดเลยหน่อไม้มื้อนี้มันถือฝนแล้วเนาะมันเลยหน่องามเนาะ บางอย่างแดงมันเป็นแมง นี่เด้
สั่น
เอา สันบ่เอาติซ้ำนี่เอาลูกปังนอนี่เอาลูกปังเถา นี่ไหมนอนี่เอาโลดนี่ขันขันยาวกว่านี้มันก็จ่อยหน่อไม้อันบงไข่นี่
นะ บ่แม่น พวกนั้นมันเงามันแข็งสิหมองที่หมองนี่มันบ่ได้เด้มันได้ช่วงที่เด้
ป้าหน่อไม้ไหม
เนี่ยมันมัน มันแข็งเด้หมอง
อืม
เนี่ยมันสิได้แต่ซ้ำนี่เนี่ยมันสิได้ช่วงที่ขึ้นมา
อันนี้หน่อไม้นี่หน่อไม้เฮ็ด อันไม้ไผ่เฮ็ดตอกเขาเด้พี่น้องนี่ตอกเขาลงดีดี
เอาละได้น้อยเดียว
ป้าหน่อไม้หลายก็ดอได้หน่อเดียวค่ะนะพี่น้อง
เอ้ามันสั่นเด้ มันขึ้นยาวมันนั่นกัน
<laughs> เป็นไหม
มันนั่นนี่บรรลุยังเอาต่อ
ก็ได้ เอาหน่อเดียว เมื่อก่อนนี่เอาหน่อเดียว
มันขึ้นยาวคันบ่แม่นมันเห็นมันขึ้นจะพา เลื่อยศอกแล้วมันจังเป็นตาเอาต่อ
ไปมาทางพี่เถอะ
มันเป็นเงาเงาคือไม่ไผ่ตรง
โอ้ยยุ่งไหม
โอ้อันนั้นขึ้นสูงหรอก
อันนี้ขึ้นสูงเอาบ่นี่
อันนั้นบ่ดอก
ให้มันขึ้นซะเนาะ มันขึ้นสูงแล้วมันขึ้นสูงแล้วป้าดบ่ได้มาโดน
ท่านนี่ล่ะ
คือว่าทางนอกก็มีอยู่
นี่วะที่ได้บอกไปอยู่
ไปเอาไปเทซะก่อนบ่เงื้อจังได ไปเทซะกันเถอะไปเตียงซะกันปะไปไปเทไปทางหุ่นซะกันจังมาเอาไหมปะ
เท่เท่ มันก็ยาวเลยเว้ย
นี่
นี่สองเนาะ
นอนหนึ่ง เอาถังไหมเดี๋ยวดิพี่น้องถังหันมันเต็ม ถังมันหันเต็มพ่อรอเลย ไปสิถือให้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ พี่อันหนึ่ง ปาดยุงกัดข่อย อันนี้ฮักเอา
ทำไมมันขึ้นนี่เหียมันต้อง
มู่นี่มู่นี่สิเอาไปอั่นเอาไปเฮ็ด หน่อไม้ถุงดอก เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้ แต่เขียนสูบย่ำ มันบ่มี เดี๋ยวนี้กำลังเริ่มเริ่มเกิดหลายแล้วพี่น้องหน่อไม้
แต่มันฝน
พูดเหรอ
ดีมันบ่เป็นจังซี่ ฝนแรง
พูดทางใน มันถึงมานี่เนาะฝนก็ได้ก็บ่แม่น
นี่ฝนมาได้มันก็
บ่แม่นว่าแห้งไหม
ขึ้นนะ
พูดเหรอ
อู้
สองนอแล้วยางออกไปทาง
อยู่ไกลแท้
ใครเป็นมันมาตลอดตกแห้งๆนี่มันก็สิ
เอ้ย
บ่ว่าล่ะเกิดจนข้านเฮ็ดพุ่นละ
น้ำลงหัวจากจากนี่
อันนี้มันตกลิ้นคือมือนั่นก็ได้ ลิ้นบ่มันลิ้นแห้งซ้ำ มันก็อยากให้คนกินด้วย
โอ้โถ
โอ้ยุ่งไหม
โอ้ย ตะกี้ผู้ใดก็มีเด้หน่อไม้
อืม
ยังขาทิ่ม
ค่ะปลูกมันปลูกอ้อยเบิด
ปลูกอ้อยเพิ่นเด้ว่าโอ้ยปลูกอ้อยมันได้หลาย ครับครับมานำผู้ปลูกอ้อยติดหนีไปแต่เพิ่น
ติดแต่ผู้ติดดอกนี่ก็ได้
หึ ผู้รวยก็มี
ไป
ผู้เห็นเขารวยก็ ความอยากรวยเนาะ ก็เลย ยืม ยืมหลายติดหลาย
ปวดปวดปวดทางผู้เฒ่าทาง
ใส่ละ
นั่น
โอ้
โอ้ยยุ่งไหม บ้านเพิ่นบ่กัดก็กัดผู้เดียว
ยุ่งก็จะพ่อยุ่งตัว
เอ้ยมันกัดหัวข่อยกัดหน้าข่อยกัดขาข่อยโปกเบิดเลยเด้ ปาดยุ่งจังเลยมามักคักเลย
เนี่ย น้อยยังนี่บ่ บ่ได้ อันนี้
อันนี้นอฉันอยู่นอสางไผ่แต่นี่มันบ่
อืม
สางไผ่ก็เฮ็ดหน่อไม้ถุง
อย่างไฟไม่ดามขวัญ
อันนี้เด้ต้นไผ่ ฟางนี่บ่มีตินี่
สร้าง
ว่ามันขึ้นสูงแล้วเฒ่า
เอ๊ะ
พุ่นปาดบ่ได้เข้ามามา
ตัวลำนั่นจงไว้
เด้
อืมต้องจงมันขึ้น
นี่นี่กำลังขึ้นอยู่นี่เอาบ่นี่กำลัง
เนี่ย
นอนนั่งดิน
มันสั่นมันสั่น
เด้สันบ่เอา
อืม เท่านั้นละ ถือว่า โอ้
เทียบบ่เขียบ
พ่อบอกเขียบก็บอกเขียบแล้ว
อ่ะพุ่นหน่วยหนึ่งที่สูงๆแกได้สิได้มันน่ะ โอ้ยมันนกกินอยู่ทางเทิงปาดโพโวเพเวอยู่นกให้มันกระลอกกระแตล่ะนี่
นกนั่นละ
เอาได้บ่เฒ่า คันเอาบ่ได้บ่ต้องไปปีนเด้อ
เอ๊ะได้ยังถือว่าได้
ผู้เฒ่ามันสิตก <laughs>
โอ้ย ตกตกลงดินดอก
ตกขึ้น ตกลงดินล่ะสิเจ็บพอละพอละ อยู่สูงๆแต่เอาไม้มาต่อยเอาเว้ย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเขาเอาไม้มาต่อยเอา อยู่สูง
ตัดคือ มันแรง
มันแรงล่ะ บ่แรงโอ้ยหน่อไม้ปานนี้มันได้หลายแล้วหน่อไม้ถุง สวนกับแป้นแป้นดอกแต่ว่าหัง ยุ่งหังหลาย ขึ้นแป้นดีคือหยัง
ด่าแล้วยุ่ง
กวดใบ ไผ่ใบไม้อยู่นี่ใต้ หอบม่วงนี่ไปใส่ สวนซอยสวนกล้วยหลุมกล้วย
เย้
มันเลยแปลนดี บัดนี้
เย้
ยุ่งจังไดจังหลายแท้ ทางนอกว่าไปเอาสิมันเต็มถังก่อน
โอ้ เต็มบ่เต็มก็ต้องไปเอาแล้ว
เอาไปเทซะกัน จังยังขึ้นมาเอาเพราะว่ามันได้หลายแล้ว
มันบ่หลายเนาะ
เนี่ย
ตั้งไว้นี่ก่อน
ฮะ ตั้งไว้นี่ก่อน
อันนี้เอาบ่นี่
อันนี้ ไป เอา
เพราะว่ามันอยู่ฝั่งทางนี้
อืม เอาง่ายง่ายดอกน้ำไม้
ให้มันออกจ้ะให้มันขึ้นทางนั้น
บ่ได้ปีนเขายากบ่ได้
ขึ้นไปฝั่งนั้น
บ่มีหนาม
ฝั่งทางนอกครับ
กล้วยถือกัน น้ำมักไหมพี่น้องยายยนเอาน้ำมักมาเทใส่สุหลุมสุหลุมแหล่ดีดี กล้วยไหม นี่นอนเดียวติเถอะ เผื่อกล้วย คือว่าทางไฟบ้านมีอยู่
นี่ครับ
อยากไปเบิ่งก่อนนั่นจะเข้ากัน เบิ่งกล้วยไปน้ำ อ่อนซ่อนกล้วย ที่มันเป็นนั่นสายไพ่นั่นเอาน้ำมักมาเทใส่มันขึ้นบ่ ฮะ
จักแล้วมันก็ติด ต้นมันเปลี่ยนบ่ขึ้นกับต้นไม่มากดิบ่เปลี่ยนเจ๊ เออ
อันนี้ก็ไผ่บ้าน
ไม่บา
แม่น้อเดียวเตะ
นี่จักนอนนี่อย่างเดียวสิ
ไปยัง กูละกล้วย อ่อนซ่อนกล้วย ยายสมเอ้ยมาเอาไปตวงไปห่อข้าวต้มเด้อ ผู้อึด <laughs> ผู้อึดกล้วยผู้อึดไปตวงวะอยากให้ห่อ คือทอดต้นไม่ยายสมเท่าละ เจ้าอ่อนห่อข้าวต้มดี ไปตวงงามงามยายสมเอ้ย คนเนี่ยถือกัน น้ำมักจังไรจังเขาโพดแท้ ฝุ่นนี่บ่ได้ใส่ดิพี่น้องนี่ใส่แต่น้ำมักอันน้ำมักหยอดหยอดหยอดต้นละ ต้นละจันถ้วยโอ้ต้นละอันโจก ใส่ต้นละโจกละโจก แหล่คักแหล่เนี่ย มักไว้หลายอยู่ก็สิเอาไปใส่ฟังทางพุ่น ฟังทางพุ่นก็เสียหญ้าได้สามมือแล้วล่ะ ฟังทางโรงเรียนต้นอัน ปลากล้วยปลานั่น ปลูกไว้ก็ เอานำก้นหญ้ารอบซะแล้วก็เอา น้ำมักเอาฝุ่นขี้กล้วยใส่แล้วก็ เอาเฟี้ยงโปกหนา ปีหน้าพอแล้วมันจะได้ผล ไป เมีย
อะ
หิวตัวเจ้า
นี่เอา
เอาเจ้าหิวคอยสิถือเสียมให้มา
อืม
เฮ้ย เราเป็นผู้ใส่เนาะเจ้าก็ต้องหิวตัว เจ้าเป็นผู้แข็งแรงนะ อ้าถ้าผัดสับมากก็มีมื้อนี้ล่ะ ได้หลาย วิเทียก็ได้เทอละถัง เฮ็ดฝานเฮ็ดหน่อไม้ส้มแล้วก็สิได้ไปบ้านไผ่จ้ะจักหน่อย หาโมงนี่ก็สิไปบ้านไผ่
โอ้เทอยู่บ่
ฝังเข็ม เทเลยเทลงเลย ข้อยสิได้นั่งปอกแล้วก็สิ สับไว้เฮ็ดซอยกันเด้ว่าเฮ็ดผู้เดียวบ่แล้วเด้นี่ จักหน่อยก็สิได้ไปธุระบ้านไผ่ละ พู้นล่ะ
นี่สร้างไผ่กระดำขวัญ
อืม พญาเดชมากมากดอกดำขวัญเพิ่นว่ามันแกงแซ่บ
ห่วย เอาคำพ่อใหญ่นั่นบ้านหัวหนองแล้วพ่อใหญ่พ่อใหญ่ลบบ้านหัวหนอง
อืม
เอาว่าโอ้ยไม่หยังกะสร้างบ่ทอไม่ดำขวัญแล้วว่า
แซ่บ
แค่เราปลูกต้นไม้ดำขวัญเลย
อืม อันนี้หน่อไม้อัน อิหยังเนาะ
นี่ไม่ ไม่
บกบงไข่เทียนเฮ็ดตอกเขา
บงไข่ อืม
มื้อนี้
มันคล้ายๆกับไม่ตรงเลยอะ
อันนี้ไผบ้าน ไปะเฮ็ดซอยกันเบียวมีดมาจ้ะ <laughs> เฮ็ดซอยกันจังสิแล้วเด้อนี่หลายปานนี้ เพราะว่าเวลาหน่อย